โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกมกอริลล่าปะทะหนึ่งร้อยคนนะครับ
อ่า
คือเขาเคยมีประเด็นมาก่อนหน้านี้ก็คือว่าจะเป็นยังไงถ้าคนหนึ่งร้อยคนสู้กับกอริลล่า
ว่า เอ้ย
จะชนะได้ไหม
เออจะมันจะชนะได้ไหมอ่ะ
ใช่มันเลยก่อกำเนิดเกมนี้ขึ้นมาครับทุกคน
อ่ากอริลลาก็เกมนี้แน่นอน
ใช่เรารับบทเป็นเป็นเนี่ยแหละ
กอริลลาไอ้ลิลลาลิลลาลิลลา อุ้ยเหมือนอยู่นะเฮ้ยแต่เอาจริงๆอ่ะคุณเนี่ยดังแล้วนะเขาทำคุณอยู่ในเกมด้วยอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ไอ้นี่มันลิง
อ๋อ
โอเคก่อนที่เราจะเข้าเกมทุกคนขอแต่งตัวก่อน
โอเค อ่ามีให้แต่งตัวด้วยเหรอ
เออมีให้แต่งตัวด้วยก็คืออ่ะเฮ้ยมีหมวกว่ะ
เอาดี อ่ะโอเค
เดี๋ยว
โอ้โห
ใส่หมวกอย่างนี้เหรอ
หมวกลอยเชียว
หมวกลอยเชียร์เฮ้ยเอ้ยมีใส่หน้าหลังเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยอันนี้เท่ว่ะ
หมวกอะไรดีวะ เออเฮ้ยลูฟี่ปะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไก่เด้ออุ่นเกโอ
หมวกลูฟี่ว่ะเฮ้ยมีแว่นเฮ้ย
เฮ้ยเท่นะ
เอาเอานะเฮ้ยเอาดีเอาดีเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวขอใส่แว่นเอ้ยเป็นไงเหมือนแบบมาเหมือนมาพักร้อนอะ
เอาเรื่องว่ะ สีไหนดี อ่าฮาวายฮาวาย
ฮาวายเฮ้ย
<laughs> มีเนคไทด้วย
เพื่ออะไรวะ
เออปกติมันต้องใส่กับสูทด้วยเหรอ
เอออ่ะอ่ะอ่ะใส่เนคไทให้มันหน่อย อ่ะสีแดงเลย
<laughs> สีแดงโอเค
แล้วก็ fur นี่คืออะไรอ่ะ
เออขนปะ
ขนเหรอ
ลองเปลี่ยนดูสิโอ้โห
โอ้ โอ้พี่จ๋าโอ้
เฮ้ยอันนี้มันอากาศร้อนมันไม่ต้องมีขนหรอกขนเยอะมัน
เฮ้ยแต่แต่ผมชอบอ่ะผมชอบผมชอบแบบมีขนอ่ะ
เหนียวตัว
มันนุ่มนิ่มดี
<laughs> มันนุ่มนิ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เขียวเลยเขียวปีเลยอ่ะเออไหนละเออเอออันนี้อ่ะอ่ะอันนี้คืออะไรกางเกง
โอ้โหลิงดำ โอ้โห
อ๋อใส่เกงยีน
โอเค
เกงยีนเกงยีนขาสั้นโอเคมาเออพักร้อนนะครับทุกคนมา
อ่ะ
พร้อมแล้ว
<laughs> ไปดูกันเลย
ไป เฮ้ยเราต้องเลือกก่อน
อ๋อ
หนึ่งร้อยคนไหม
เออ
อ่ะเอาหนึ่งร้อยคนมาก่อน
เอาหนึ่งร้อยคนก่อน
พี่แว่นคนนี้แหละจะโดนเรา
อ่าใช่
แบบจังหนับ และนี่คือวันธรรมดานะครับ
<laughs> อา
ก็คือเอ่อเราก็เลยมาพักร้อนนะครับนะนี่ไง
ใช่นี่ใส่สูทผูกเนคไทเอ้ยไม่ได้ใส่สูทนี่หว่าลืมผูกเนคไทมาอย่างเดียว
เออผูกเนคไทใส่หมวก
อ่า
ก็คืออันนี้คือก่อนที่เราจะมาแบบว่าพักผ่อนนะนะ
อืมชิวๆชิว
ก็เดินชิวๆโอ้โหโอ้เดินไม่ชิวนะ
ๆไม่ชิวนะ
อันนี้คือไม่ชิวนะ
เหมือนไล่ล่าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีปุ่มกดด้วยว่ะเดี๋ยวลองดูก่อนดิ F อ๋อ
อ๋อ
คือกลิ้งไงกลิ้งหมุนหมุนเหมือนทุเรียนที่หล่นจากต้น
โอเค <laughs> อ่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ R โอ
โอ้้ย
ยอันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนท่าไม้ตายว่ะทุกคน
เออเอ้ยมีครูดาวด้วย
มีครูดาวด้วยอันนี้ล่ะ
อี
โหโมโห
โอ้ โมโห
เสียงเหมือนคนเลอมากกว่า
อ่ะคุณคุณลองทำคุณลองทำดิ
ทำยังไง
ทำฮูฮูอ่ะ
อ๋อทำแบบเขาเหรอ
อืมอืมอืม
โอเคเดี๋ยวผมรอ เหมือนไหมทุกคนรอดูนะ
โอ้ยเหมือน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 อุ้ยอุ้ยเหมือนกอลิงจริงๆเลยอะ
โอ้โหก็พูดเกิน
คิวคิวคิว
แล้วเดี๋ยวคิวอะไรวะ
อะไรอะ เอาดิ
เดี๋ยวมันเป็นตดหรือมันอือออกมาทุกคน
มันอาจจะเล็ดออกมานิดนึง
เดี๋ยวผมขอดูอีกรอบนึงนะพอดีเมื่อกี้ดูไม่ทัน
อืม เอออ่ะ
ขอดูใหม่อีกรอบนึงช้าช้าชัดชัดๆโอ้โห
โอ้โหชัดเจน <laughs> น้ำมาขนาดนี้
คือว่าไม่เป็นเนื้อไม่เป็นก้อนเลย
เออ มาเป็นน้ำ
เออพอดีกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
เลยท้องเสียใส่น้ำส้มสายชูเยอะไปหน่อย
อ่าโอเค
โอเค
กินขาวเลย
มา เฮ้ยดูดิเฮ้ยแล้วดูคุณคุณดูรูปปั้นนั้นดิ
อุ้ยบรรยากาศ โอ้ไอ้นี่เราบรรพบุรุษเรา
อ๋อบรรพบุรุษเรา
ไอ้นั่นคิงคอง
อันนั้นคือเกาะของเราหรือเปล่าวะหรือเราจะต้องไปอยู่เกาะนั้นวะ
โหอันนั้นคือเกาะเราเหรอ เออ
เอ้ยอุ้ยมีเรือด้วยมีเรือตรงนู้นดูเห็นไหมไกลๆน่ะ
แล้วเรามาทำอะไรเกาะนี้ล่ะ อ๋อโอ้ยเท่ว่ะนี่เกาะเกาะนี้เกาะนี้ดีนะแบบว่าชิวอะ
มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย แต่คุณงงไหม
ทำไมครับ
ทำไมคนมันยืนนิ่งกันหมดเลยวะ
เออ
มันยืนเป็นหุ่นเลยอะ
นิ่งเกินอะ
ทำไมมันนิ่งแบบนี้อะ
ลองเดินเข้าไปสะกิดสะกิดเท่าหน่อยไหม
เอาไงดีเราจะเราจะไปหาเขาดีไหม
เออลองเดินไปก่อน
โอเคนี่แหละอ่ะเดี๋ยวพี่
อ่าเดี๋ยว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 
พี่
ใจเย็น
พี่โอ้โหย
โอ้ ยโอ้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 ย
โอ้ย มันโกรธอะไรอ่ะ
โอ้ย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 อย่างเยอะวิ่งวิ่ง
อ๋อ
อย่างเยอะ ไปเนี่ย
คือ จะมาเล่นน้ำทะเลเฉยๆครับพี่
เออพี่พี่ใจเย็นโอ้โห
โอ้ ไอเด็กช่างยกพวกตีกันปะเนี่ย
เด็กช่างอาชีวะอินเดีย
เฮ้ยผมไม่ได้เรียนโหดูแต่ละคนดิอุ้ย
โอ้ โห
ทำไมหัว
ผมจะใส่คุณมากอะ
หัวโล้นกันหมดทุกคนเลยวะ
เออหัวก็โล้นอารมณ์ได้ไง
ทุกคนดูดิ อ่ะโอเคโอเคผมอาจจะต้องสู้เขาแล้ว
ต่อยเลยเออ ต่อยเลย
ไม่งั้นไม่ได้ว่ะ
ต่อยได้ปะ
โอเคต่อย นี่อุ้ย
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
มาดิ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ไง
มามามา
โอเคเดี๋ยวปล่อยท่าไม่ตายถ้าไม่ตายพลังตด
I got a family, man.
โอ้ โห
Please don't kill me.
เปื้อนพื้น
Please don't kill me.
เลย
เออ
มาโมโหแล้ว นะ
I don't want to die.
ไม่ไหวแล้วนะโอ้
Ah!
ตุ้มหุย
เอาโอ้ย
หุยท่านี้โคตรแรง
Please, no!
อย่างแรงอ่ะเออ
ทุกคนตอนนี้ผม
เอา
Please,
จัดการไปได้
เออเอาเบงตดหน่อยเบงตดหน่อย
เบงตดโอเค นี่
<laughs>
คือ เอ่อ
I think I just crapped myself!
ตายด้วยหมัดยังไม่ยังไม่เท่าไหร่
เออตายด้วยขี้
ตายด้วยอุนจิเนี่ยแหละ
Tell my family I love them!
แล้วคืออุนจิ ลิงด้วยนะ
เออ
ทุกคนผมต่อยไม่ได้ว่ะเป็นไรวะ โอ้ยตดแตกตดแตก
อ๋อ <laughs> ต่อยตบแตก
เมื่อกี้ตดแตกเลย
<laughs> ต่อยตบแตกเลย
มาพี่
อ่านี่สาวหมัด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 
ผมก็ ฉันอะ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคน ฉันแค่มีขน
โอ้โห <laughs>
I got kids, man!
เออ
มาดิเฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมฆ่าไปสามสิบห้าว่ะ
I got kids!
โอ้ยเอาเรื่องว่ะ
I'm not ready!
ถึงปะวะ
ทั้งหมดกี่คนนั้นร้อยใช่ไหม
โอเคเราจะดูว่าเราจะถึงไหมหนึ่งร้อยคนอุ้ย อุ้ย
I don't want to die a virgin!
ดูหุ่นเขาดิ
โอ้ยท้วมจัดอะ
โอ้พี่กินอะไรเข้าไปครับเนี่ย
ซูโม่อะแข่งซูโม่
I hope someone remembers.
โอ้แต่ละคน โมโหไป นี่โอ้ย
เออเออตัวแตกหน่อย
คิดว่าหม่อมถนัดแดก
<laughs>
นี่แน่
I didn't sign up for this!
ไม่ไม่ ระวังระวังมานี่
มาดิลุงนี่
นี่นี่
อ้วนเหรออ้วนเหรอ
เออต่อยอะไรอ่ะ
I got a wife, man!
ต่อยลมต่อยลมต่อยลม
เออต่อยลมคมจัง
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนตัวอ้วนผมไม่ไหวว่ะ
Please don't kill me!
อุ้ยจะตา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 ย
เฮ้ยเฮ้ย จะตายแล้ว
วิ่งก่อนวิ่งก่อนลงน้ำลงน้ำลงน้ำวิ่งลงน้ำ
ขึ้นเรือได้ปะวะขึ้นเรือได้ไหมอะ
เฮ้ยลงน้ำเลยอ่ะ
ขึ้นเรือได้ปะ ขึ้นเรือขึ้นเรือไม่ได้ พี่โอ้โห
Like Planet of the Apes!
ขนาดลงน้ำยังตามมา
พี่ปล่อยผมไปเถอะเฮ้ยทุกคนผมว่าเราต้องหนีแล้วว่ะ
เออ
ทางไหนดีวะเฮ้ยทางนู้นเฮ้ยทางนู้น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 ไป
โอ้แล้วเราเลือดเราน้อยจัดอะ
โอเค
โอ้แล้วเลือดอย่างน้อย
โอเคแอบตด
Please don't.
โอเคแอบตด
แอบตดแอบตด
บึ้มโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหทาง
เออบรึมบรึมบรึมอุ้ย ตัวยังใหญ่เลยว่ะนั่นอะ
คือผมว่าผมว่าเราไม่รอดแน่เลยว่ะทุกคน
เออ
Someone call animal control!
เฮ้ยเขาพูดว่าอะไรวะกัปตัน
สเปโลโกโก้อะอะไรไม่รู้
สปอโลโกโก้คืออะไรอะ
กดอีไป
Somebody
โอเค
อุ้ยจะตาย จะตายว่าจะตายว่าจะตายแล้ว
save me! Somebody help me!
Somebody help me
คือใครเป็นคนพูดอ่ะ
ไม่รู้อะ
คือใครก็ได้มาช่วยฉันที
เฮ้ยเราหนีเข้าป่าหนีเข้าป่า
เฮ้ยหนีเข้าป่าหนีเข้าป่าหนีเข้าป่าก่อน
โอ้โหยังตามมาอีกเหรอ
ลิงมันต้องลิงมันต้องอยู่ในป่าไง
อ่าใช่เนียนเนียนเนียนเออไป
โอเค ตดนี่
<laughs>
เดี๋ยวพี่เฮ้ยรอดรอดรอดหนีเข้าป่าหนีเข้าป่าได้หนีเข้าป่าได้หนีเข้าป่าได้
แก๊งมาเฟีย นี่ตามมาทำไมเนี่ย
หนีเข้าป่าได้อยู่ทุกคน
ไม่ใช่ทางตันนะ
อย่าบอกแบบนั้น โอ้ยทางตัน
เอ๊ะ โอ้ย
โอ้ยแล้วคนอย่างเยอะ
อุ้ยแล้วเลือดอย่างน้อย
โอ้ยทุกคนคือเลือดไม่เหลือแล้วอะ
โอ้ยเกือบโดน
Where's my...
เอ
โอเค
อเอา
ตดโอเค
เออ ต้องวิ่งจงแบบนี้ไปเรื่อยๆอะ
ขออภัยนะครับพอดีโอ้โหโอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่เฮ้ยมันมันไปมาจากไหนกันน่ะ
โอ้ใจเย็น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  เออมาจากไหนกันเยอะแยะมา
We're all going to die!
อ้า
อ้าว เรียบร้อย
This can't be happening!
โอ้
เฮ้ยเราฆ่าไม่หมดว่ะทุกคน
เออฆ่าไม่ตายด้วย
ฆ่าไม่ตายว่ะเมื่อกี้ฆ่าไปเท่าไหร่อ่ะ
หกสิบห้ามั้ง
หกสิบห้าคนนะครับ
เยอะอยู่นะเกินครึ่งนะ
ไม่รอดว่ะ
คุณกดอาลีไม่ติดทำไมอ่ะ
คือผมจะสู้แบบไม่ไม่สนใจอะไรเลย
โอ้
no สน no care เลย
โห
เฮ้ยผมว่าผมว่ายน้ำไปเรือเลย
เอาไป
ผมว่ายน้ำไปเรือเลย
เอาไปไปเลย
ว่ายได้หรือเปล่าเห็นมันมีเฮลิคอปเตอร์
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวกอริลลาขี่เฮลิคอปเตอร์ให้ดู
หลบพี่ หลบนี่ไงจุกจุก
I got a
จุก นี่
<laughs> เออ
family, man!
จุกนี่
เออ
จุกซ้ายขวาโอเคหลบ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 พี่พี่ผมขอโทษผมขอโทษ
เอ
Please don't.
ปึ้ม
อ
ตดไปที คำรามไปด้วย
โอ้
I don't want to die!
โอ้โหหลบไปได้
หลบก่อนหลบก่อน
ขอหนีก่อนแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่มันนอนทำไมตรงนั้นอะ
เรือจ๋าพี่มาแล้ว
ไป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 
เรือจ๋า
มนุษย์มนุษย์มาว่ายน้ำไม่เป็น
เรือจ๋าว้าไปไม่ได้
ตายทาง ทุบ
โอ
เอ้อ
ขี้ไหลนะ
<laughs> ขี้ไหลนะ
I don't want to go!
โอ้
เฮ้ยผมไม่อยากทำร้ายพวกคุณ
โอ้โหแล้วมากันอย่าง เยอะเลยอ่ะ
I think I just...
หมา
เออมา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 โอ้โห
Tell my family I love...
มัน มันระดับกูเฉือน
ลุมเหรอ
Please!
ฉ่ำมองแค่นี้ก็รู้ว่าว่าใครที่เหนือกว่า
เออ
มันจะเป็นต้องมีพวกกูมีหลายของอะ
มาดิ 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 มาดิครับ
Where's the backup?
มาดิครับมาดิ
เออเออ
มาดิทุกคนยี่สิบสองมีแค่นี้เหรอเฮ้ยน้องมีใคร
เออเออ เออเออ
มีใครเจ๋งมาอืม
เออ
อืม
มันมากมันมาก
อืมอืมต่อแถวมา
I got kids!
เอาเอาดิอุ้ยอุ้ย
ได้หมด ได้หมดทุกตัวได้หมดอะได้หมดขี้แตกไปด้วยอ้าว
Not
<laughs> ขี้แตก
อ้าว อุ้มกันมาก็มาดิมาดิใคร
the gorilla!
มา
ขี้ตรงขี้แตกมาดิ
เออ
I don't want to die a virgin!
ไอ้ท่าไอ้ท่าไม่ตายไอ้ท่าอาร์มมันน่าจะต้อง
ถ้าไม่ตายโอเค
I hope
เอ้ย
ใช้
someone remembers.
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนแบบ
โอ้โอ้โอ้ทุกคน
โหเริ่มมากันเยอะเริ่มมากันเยอะแล้ว
ผมเริ่มต่อยไม่ไหวแล้วว่ะ หมดแรงแล้ว
เดินหนีก่อนเดินหนีก่อน
มีกล้วยให้กินป่ะวะ
ตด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 เออ
ตดไปแล้ว
Please don't kill me!
โมโหไปที
Please don't kill me!
กิ้งด้วยโอเค
โมโหตดแตก
นี่ แน่
This is like Planet of the Apes!
ห้าสิบ คน
Please don't kill me!
เออ
Please!
ห้าสิบก็
ไม่ไหวทุก คน
เออมันจะ
Someone call animal control!
ใครมันจะไหววะ
น่าจะมีกอริลลามาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะผมคิดว่า
เออ เออแบบว่าให้มาช่วยอะไรเงี้ย
เออ นี่เนี่ยตดไปทีเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
I want to go home!
หมดแรงหมดแรงแล้วอะ หมดแรงจะคลิกแล้ว
เอา
เอาเป็นว่า
สู้เขาสู้เขา
ยอม
เออ
พี่ทำผมเลย
<chuckles>
เอาเลย
This can't be happening!
ทำร้ายลิงตัวน้อยๆตัวนี้เลย
โอ้โหไม่ น้อยนะ
I got a family, man!
นี่ถึก
Please don't kill me!
เรียบร้อย
เรียบร้อย ตาคาน้ำ
Please don't kill me!
เอาเฮ้ยต่อยกันเองต่อยกันเองต่อยกันเอง
อ๋อตากันได้ใจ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 
คือมัน
Ah!
มันยากว่ะทุกคน
ต่อยกัน เออ
ผมคิดว่ายังไงอะถ้าในชีวิตจริงคนคุณคิดว่าไง
ผมว่าก็
คุณคิดว่า
คือมันก็ต้องขึ้นอยู่ด้วยว่ากอริลลามันตัวใหญ่แค่ไหนแล้วมันมีพลังมากแค่ไหนด้วย
เออแต่ถ้ากอริลลาตัวเล็กก็พอได้อยู่เฮ้ยแต่ผมว่ามันแรงนะเว้ยผมเคยเห็นอะมันแรงต่อยทีแบบแตกเลยนะ
เออ เออ เออผมเคยเห็นว่าแบบเวลาสวนสัตว์ใช่ป่ะมันมีกระจกกั้นอยู่อะเวลาแบบกอริลลาพุ่งมาใส่มันปึ้งอะ
เออกอซิลล่า
ไอ้ <laughs> กอริลลากอริลลา
โอเคทุกคนทุกคนคิดว่าถ้าเออกอซิเออกอซิล่า
<laughs> กอริลลากอริลลา
ถ้าทุกคนคิดว่ากอริลล่าหรือคนชนะนะถ้ามันสู้กันหนึ่งร้อยคนนะกับกอริลล่าหนึ่งตัวทุกคนพิมพ์มาบอกหน่อย
อ่า อ่า อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะลองต่อยกับพ่อแบงค์ให้ดูว่าใครจะชนะ
ไม่ใช่กอริลล่าอ่ะพิมพ์มากอริลล่าหรือหนึ่งร้อยคนนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
อ๋อโอเค อ่า โอเค เจอกันครับบ๊ายบาย